สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ พบกับช่อง THaUpdate นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ วันนี้ 15 พฤษภาคม 2568 หลายคนนั้นกำลังจับตาจับจ้องไปที่อิสตันบูลประเทศตุรกีนะครับ ว่าจะมีการเจรจายุติความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครน หลังจากที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน ผู้นำของรัสเซียนั้น ได้บอกนะครับว่าให้วลาดิเมียร์เซเลนสกี้นั้น มาคุยกับทางด้านรัสเซียแบบตัวต่อตัว ไม่ต้องผ่านคนกลางในการที่จะเจรจายุติความขัดแย้ง การออกมาของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน ก็เลยทำให้ทางด้านโดนัลด์ทรัมป์นั้นเนี่ยครับไปกดดันวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ ว่าควรที่จะต้องรับโอกาสนี้เอาไว้ แล้วก็เดินทางไปเจรจา ปรากฏว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำยูเครน ก็บอกว่าเขาเนี่ยจะเดินทางไปนครอิสตันบูลประเทศทูร์เคีย ในวันที่ 15 พฤษภาคมก็คือวันนี้แหละ หลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เรียกร้องให้เขาไปเจรจาโดยตรงกับทางด้าน ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน ตามที่ผู้นำรัสเซียยื่นข้อเสนอให้สองฝ่ายพูดคุยกันโดยตรง เมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2568 ไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่พันธมิตรยุโรปไปยื่นคำขาดให้รัสเซียนั้นหยุดยิง 30 วันอย่างไม่มีเงื่อนไข ไม่เช่นนั้นจะเพิ่มแรงกดดันในการคว่ำบาตรต่อรัสเซียนะครับ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ยืนยันแล้วว่ามาโก รูบิโอรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐนั้นเนี่ยจะเดินทางไปร่วมการเจรจาในครั้งนี้ด้วย ในขณะที่ฝั่งของวลาดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นเนี่ยครับก็บอกว่าตัวเขาเนี่ยต้องการที่จะเจอกับทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน ตัวต่อตัวนะครับ คือเรียกว่าจะไม่เจรจากับคนอื่น จะเจรจากับผู้นำรัสเซีย โดยวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ก็บอกว่า ไม่ว่ากิจการใดก็ตามในรัสเซียนั้น คนที่มีอำนาจตัดสินใจเด็ดขาดมีเพียงคนเดียว นั่นก็คือประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน ผู้นำของรัสเซียเท่านั้นนะครับ ในขณะที่ทางด้านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวบนเครื่องบิน Air Force One ระหว่างเดินทางจากซาอุดีอาระเบียไปยังกาตาร์นะครับว่าตนไม่รู้ว่าเขาก็คือปูตินเนี่ยจะปรากฏตัวที่นั่นหรือไม่ หากตนไม่อยู่ที่นั่นด้วย ตนรู้ว่าเขาอยากให้ตนอยู่ที่นั่น และนั่นก็เป็นไปได้ ถ้าเราสามารถยุติสงครามได้ ตนคงต้องคิดถึงเรื่องนั้น แต่ตนก็มีกำหนดจะเดินทางไปยังสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือว่า UAE ในวันที่ 15 พฤษภาคมนี้ อย่างไรก็ตามมาโก รูบิโอรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐจะเดินทางไปที่นั่น และเขาจะเป็นคนที่มีประสิทธิภาพอย่างมากในการทำเรื่องนี้ ซึ่งทางทำเนียบขาวได้ยืนยันว่านอกจากมาโก รูบิโอแล้ว ยังมีสตีฟ วิสคอฟผู้แทนพิเศษของประธานาธิบดีสหรัฐ เนี่ยนะครับแล้วก็คริส เคลล็อกผู้แทนพิเศษประธานาธิบดี ประจำยูเครนจะร่วมในการเจรจาครั้งนี้ด้วยขณะเดียวกันนั้นทางด้านวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ได้กล่าวในการแถลงข่าวปฏิเสธข้อกล่าวหาที่ว่าการที่เขายื่นมือเข้าไปช่วยเหลือนั้นต่อข้อกฎหมายของยูเครนโดยเซเลนสกี้ก็ได้บอกว่าภายใต้มติของสภาความมั่นคงแห่งชาติและการป้องกันประเทศและรัฐธรรมนูญก็ระบุเช่นเดียวกันว่าตนเป็นผู้มีรับผิดชอบภารกิจไม่มีใครนอกจากตนที่สามารถเข้าร่วมการเจรจาที่เกี่ยวข้องกับอธิปไตยของยูเครนได้ไม่มีใครนอกจากตน ที่สามารถเข้าร่วมเจรจาที่เกี่ยวข้องกับผู้นำรัสเซียได้และผู้นำประเทศอื่นๆนี่เป็นสิทธิ์และเป็นหน้าที่ของตนตนไม่ได้มีการสั่งห้าม ว่า ห้ามมีการเจรจาแต่ว่าตัวเองนั้นเท่านั้นที่จะมีการดำเนินการซึ่งเรื่องนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับ พระราชกฤษฎีกาฉบับเดือนกันยายนปี 2565 ได้มีการรับรองโดยสภาความมั่นคงแห่งชาติและการป้องกันประเทศของยูเครนแล้วก็ลงนามโดยวโลดิเมียร์เซเลนสกี้นี่แหละครับได้สั่งห้ามให้มีการเจรจากับรัสเซียในขณะที่ปูตินยังอยู่ในตำแหน่งซึ่งกฎหมายดังกล่าวได้รับการเสนอขึ้นในขณะที่ยูเครนกำลังแสวงหาชัยชนะทางทหารในความขัดแย้งกับรัสเซียแต่ก็นั่นแหละครับเซเลนสกี้ก็อ้างว่า คนอื่นเนี่ยทำไม่ได้แต่ตัวเองเนี่ยในฐานะผู้นำประเทศเนี่ยนะครับทำได้เพียงผู้เดียวดังนั้นตัวเองเนี่ยก็จะเดินทางไปเจอกับทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซีย ในวันนี้นะครับวันที่ 15 พฤษภาคม 2567 68 นะครับคุณผู้ชมครับที่อิสตันบูลประเทศตุรกีทีนี้ถามว่าแล้วปูตินไปหรือไม่ไปล่าสุดครับ ทำเนียบเครมลินทำเนียบรัฐบาลรัสเซียนั้นเผยแพร่รายชื่อคณะเจ้าหน้าที่ที่รัสเซียให้เดินทางไปที่นครอิสตันบูลประเทศตุรกีเพื่อเจรจากับยูเครนนะครับ โดย เป็นอันได้ว่าตัวประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นจะไม่เดินทางไปด้วยตนเองนะครับหลังจากที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นออกมาท้าทายให้เจอกันแต่ปูตินนั้นลงนามคำสั่งแต่งตั้งวลาดิเมียร์เมดินสกี้ที่ปรึกษาประธานาธิบดีเป็นหัวหน้าทีมเจรจาเช่นเดียวกับการเจรจาเมื่อต้นปี 2565 นะครับมีลูกทีมอย่างมิคาอิลกาลูซินรัฐมนตรีช่วยกระทรวงต่างประเทศมีอเล็กซานเดอร์โฟมินรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมและอีกอร์คอสยูคอฟเป็นหัวหน้าสำนักงานข่าวกรองรัสเซียหรือว่า GRU พร้อมด้วยที่ปรึกษาที่มีความเชี่ยวชาญอีกจำนวนหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงจากกระทรวงการต่างประเทศกระทรวงกลาโหมแล้วก็ทำเนียบประธานาธิบดี เป็นที่น่าสังเกตว่าทีมเจรจาครั้งนี้ยังไม่มีชื่อของเซอร์เกย์ลารอฟรัฐมนตรีต่างประเทศผู้มากประสบการณ์ของรัสเซียร่วมอยู่ด้วยนะครับ การเจรจาโดยตรงที่อิสตันบูลในวันนี้มาจากที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเป็นคนที่ยื่นข้อเสนอเมื่อช่วงเช้ามืดของวันที่ 11 พฤษภาคม 2568 ต้านทานแรงกดดันจากพันธมิตรยุโรปของยูเครนให้รัสเซียหยุดยิง 30 วันอย่างไม่มีเงื่อนไขนะครับ ซึ่ง ในขณะที่ทางด้านวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ก็ออกเดินทางไปทูร์เคียแล้วเพื่อพบ กับทางด้านประธานาธิบดีเรเซป ทยิป เฮอร์โดกันผู้นำของทูร์เคียก่อนและบอกก่อนหน้านี้ว่าเขาต้องการพบกับปูตินเท่านั้นและก็จะไม่นั่งคุยกับระดับเจ้าหน้าที่รัสเซียและจะตัดสินใจขั้นตอนต่อไปหลังเห็นหน้าคณะเจรจาของผู้แทนรัสเซีย เจ้าหน้าที่ทำเนียบขาวบอกกับผู้สื่อข่าวว่าปูตินไม่ไปเองประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่อยู่ระหว่างเยือนตะวันออกกลางก็จะไม่ไปเข้าร่วมเช่นเดียวกันส่วนมาโก รูบิโอรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐสตีฟ วิตคอฟทูตพิเศษของโดนัลด์ทรัมป์ยืนยันว่าจะไปร่วมการเจรจาในครั้งนี้นะครับแต่ก็ยังไม่ทราบว่าบทบาทที่ชัดเจนของทั้งสองฝ่ายนั้นจะอยู่อย่างไรการเจรจาที่อิสตันบูลสำหรับปูตินถือเป็นการรื้อฟื้นการพูดคุยโดยตรงหลังจากการเจรจาครั้งก่อนในเดือนมีนาคมปี 2565 สองฝ่ายไม่สามารถตกลงกันได้ทำให้สงครามยืดเยื้อมาจนถึงปัจจุบันส่วนการพบกันครั้งหลังสุดระหว่างเซเลนสกี้กับปูติน เกิดขึ้นในเดือนธันวาคมปี 2562 ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนะครับทีนี้คุณผู้ชมครับมาดูกันว่า คณะเจรจา ของรัสเซียเนี่ยครับที่เดินทางไปที่นครอิสตันบูลนั้น สำหรับในส่วนของผู้นำก็คือวลาดิเมียร์เมดินสกี้เป็นที่ปรึกษาทรงอิทธิพลคนหนึ่งของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน ซึ่งเขาเองนั้นสนับสนุนการอ้างสิทธิ์ดินแดนอันกว้างใหญ่ที่รัสเซียนั้นเนี่ยยึดของยูเครนเอาไว้อดีตเคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมและเคยเป็นผู้เขียนหนังสือหลายเล่มเกี่ยวกับประวัติศาสตร์รัสเซียเชิงชาตินิยมที่มักถูกตั้งคำถามจากนักประวัติศาสตร์อิสระตามการรายงานของยูโรนิวระบุว่าเมื่อเดือนมกราคมปีนี้เมดินสกี้นั้นก็เป็นบรรณาธิการตำราประวัติศาสตร์ชุดใหม่ชื่อประวัติศาสตร์ทางทหารของรัสเซียที่ตีกรอบว่าสงครามในยูเครนเป็นการสานต่อการต่อสู้นาซีเยอรมนีของสหภาพโซเวียตและก็ให้เหตุผลที่ว่ารัสเซียจำเป็นต้องทำสงครามเพื่อต้านทานภัยคุกคามจากตะวันตกหนังสือที่มุ่งปลูกฝังเยาวชนทั้งหมดมี3เล่มเนื้อหาอ้างว่ารัสเซียถูกบังคับให้เกิดการปฏิบัติการทางทหารในยูเครนปี 2565 เพราะนโยบายแผ่ขยายอิทธิพลของนาโตและเบื้องหลังการโค่นอำนาจวิกเตอร์ยาคูโนวิชประธานาธิบดียูเครนที่ฝักใฝ่รัสเซียในปี 2557 คือการก่อรัฐประหารที่ตะวันตกนั้นเป็นผู้หนุนหลังหนังสือประวัติศาสตร์ชุดนี้เรียกยูเครนว่าเป็นหัวหาดต่อต้านรัสเซียที่ก้าวร้าว เชิดชูความกล้าหาญของรัสเซียในสนามรบและชี้ให้เห็นถึงความคล้ายคลึงทางประวัติศาสตร์ระหว่างยุทธวิธีทางทหารของรัสเซียยุคใหม่กับกองทัพโซเวียตในสงครามโลกครั้งที่2ซึ่งรัสเซียเรียกว่ามหาสงครามแห่งความรักชาติ ปี 2565 ปีที่รัสเซียยกกำลังเนี่ยครับเข้าเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนครั้งแรก ทางด้านเมดินสกี้นั้น เป็นรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรม ก็ออกเอกสารประกาศว่ารัสเซียไม่ใช่ยุโรปและยุโรปนั้นต้องด้อยกว่ารัสเซีย ซึ่งไม่ใช่ครั้งแรกที่เมดินสกี้พยายามฉายภาพความเหนือกว่าของรัสเซียต่อประเทศอื่นๆในยุโรป ก่อนหน้านั้นในปี 2556 เขาเคยกล่าวว่าความบากบั่นของรัสเซียเผชิญกับภัยพิบัติมากมายตลอดศตวรรษที่ 20 บ่งชี้ว่าชาวรัสเซียมีโครโมโซมพิเศษ นั่นเป็นความเคลื่อนไหวนะครับที่น่าสนใจ เดี๋ยวก็คงจะต้องจับตาดูว่าเวทีการ พูดคุยกันนั้นเนี่ยครับท้ายที่สุดแล้วจะออกมาจากไร ถ้ามีความเคลื่อนไหวใด ๆ ที่เป็นความเคลื่อนไหวน่าติดตาม ผมก็จะได้นำเสนอให้คุณผู้ชมนั้น ได้ติดตามรับชมรับฟังกัน แต่ว่าคุณผู้ชมเข้ามาแล้ว ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ช่องTHaUpdateนะครับ เพื่อที่จะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสาร แบบไม่ขาดตอนไม่ขาดช่วง ได้รู้ทันสถานการณ์ข่าวต่างๆ ที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ หรือว่าท่านนั้นจะร่วมสนับสนุนช่องTHaUpdateผ่านช่องทางต่างๆนะครับ ไม่ว่าท่านนั้นจะสมัครสมาชิกรายเดือนของช่องTHaUpdateเดือนละ 100 บาท 300 บาท หรือว่า 600 บาท ท่านจะร่วมสนับสนุนเป็น Super Thanks นะครับสำหรับข่าวที่ท่านนั้นถูกใจก็ได้ หรือว่าท่านนั้นจะร่วมสนับสนุน ทางบัญชีธนาคารกสิกรไทย บัญชีออมทรัพย์นะครับ เลขที่บัญชี 169 342 5111 169 342 5111 ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ที่จะร่วมสนับสนุนช่องTHaUpdateอย่าลืมครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องTHaUpdateด้วย วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกๆคนที่มาติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวสารสถานการณ์โลกที่น่าสนใจน่าติดตามกันครับ